สถานการณ์ชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้ออาจกลายเป็นฝั่งเลือดสำหรับอุตสาหกรรมการบิน นี่คือประเด็นที่สกอตต์ เคอร์บี้ ซี อี โอ ของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ United Airlines ได้เตือนไว้ล่าสุดว่าการปิดทำการของหน่วยงานรัฐบาลที่ยาวนานอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักเดินทางและอาจส่งผลต่อการดำเนินงานของสายการบินอีกด้วยแต่ที่น่าสนใจคือผลกระทบต่อเที่ยวบินในปัจจุบันยังไม่ชัดเจนเพราะเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศส่วนใหญ่ยังมาปฏิบัติงานตามปกติและการประสานงานกับองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐ เอฟ เอ เอ ก็ช่วยให้การดำเนินงานยังคงราบรื่นแต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนมักพลาดหากสถานการณ์ชัตดาวน์ยืดเยื้อต่อไปความเชื่อมั่นของนักเดินทางต่อรัฐบาลอาจลดลงและนี่อาจส่งผลต่อการจองตั๋วเครื่องบินในอนาคตน่าสนใจใช่ไหม และนี่คือสิ่งที่ทำให้หุ้นของ United Airlines ปิดตลาดร่วง ห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ชัตดาวน์และความสามารถในการกำหนดราคาของสายการบินซึ่งเคอร์บี้เองก็ได้แสดงความหวังว่าเหล่านักการเมืองจะหาทางประนีประนอมและแก้ไขปัญหาได้แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งการปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางที่เข้าสู่สัปดาห์ที่สามทำให้ปัญหาการขาดแคลนเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศรุนแรงขึ้นในบางเมืองและบางช่วงทำให้การจราจรทางอากาศล่าช้าอีกทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงทางการบิน ที เอ ส เอ ประมาณ ห้าหมื่น คนได้รับค่าตอบแทนเพียงบางส่วนในช่วงที่ผ่านมาและอาจไม่ได้รับเงินเดือนเลยในช่วงปลายเดือนนี้หากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่ออุตสาหกรรมการบินอย่างไรในอนาคตมาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ